นะ
นี่แหละครับรังผึ้งน้ำเต็ม
กินไหม กินไหมลูก
ต่อไปก็เมนูหอยเชอรี่
ต้มก้อยต้มก้อยหอยเชอรี่ นี่ตีมิ้มอยู่หลังบ้านไม่ได้ไปทำไหนรังมิ้มก็อยู่กด ใกล้ๆนี่ ปลาเผาเอา โอ้หัวน้ำ นี่ หัวน้ำ พอได้อยู่ น้ำ ทางมิ้ม
ไม่ดุเลยรังนี่ มันไม่ดุ
เนี่ยครับวันหยุด
มันจะดุกว่านี้ จะเอาอยู่บ้านแม่ยายมันดุกว่านี้
ตกปลา
รังเท่า
เต็มหมด
สองฝ่ามือ
ปลานิลกับตัวน้อยๆ
มันอยู่สูงหน่อยเหรอ
เขาไม่ถ่ายปลาเผาเขาเหรอปลาเผาอยู่ข้างใต้เนี่ย
ปลาเผาที่ไหน
ดับเปื่อย
ปลาเผา
นี่สมชื่อโอ้
นี่
กีทานหรือเปล่า โอ้อ้าวเนี่ยปลาเผา กินข้างบ่อนี่แหละ
กินไหมอุด
เดี๋ยวไปเอาเสื่อมาปูก่อน ท้ายรถนู่นนะเสื่อ
เสียมาปูนี่
เสื่ออยู่ท้ายรถลุงเอากุญแจไปเปิดป้ายเปิดล็อก
ไม่หิวเลย หิวเหรอ
บรรยากาศหลังห้องนี่ครับห้องส
หิวเหรอี
น้ำเงินนี่ ห้อง มาตกปลาวันหยุดวันหยุด นานไซปลาโอ้โห10 ตัวโลได้มั้งไซเนี้ย <laughs> ตัวใหญ่เป็นไหนหมดน้ำมันลึกครับ สาหร่ายเต็มหมดเลย สาหร่ายเต็มสระ
ใจเย็น
<coughs> ใจเย็น
มีแน่สายใหญ่
สายใหญ่เดี๋ยวเข้า บึกก็อยู่กลางบ่อนั่นแหละ
เอาเด็กเอาแว่นไปก่อน
มีบัวสระบัว
เมื่อไหร่จะเข้าล่ะไซใหญ่
เข้าแล้วยิงไม่ถูกเองอ่ะ
คนปืนแม่นก็ยิง10 นัดไม่ได้สักตัวยิงปลานิลขึ้นไม่ถูก
ยิงไม่รู้กี่ดอกก็เลย
ไม่มา
ครับบรรยากาศ สวนข้างห้อง ป่ามะพร้าวป่าไผ่ไป
ไหนล่ะเนื้อตัวปั่น มักมาไหม สปิวอ่ะ
น้ำลึกมากเลย2 เมตร 3 เมตรน้ำ บัว วันหยุดไม่ ไปไหนกันก็หลังบ้านเนี้ย พอได้อยู่ครับ ป่าก็ขังไว้นะ มีทั้งหอยเชอรี่นี่นะปลา ตัวไม่ใหญ่ ไซส์ เล็กๆตกสปิว ร้อนน่าจะว่ายน้ำเล่นดีไหม